ถ่ายอยู่
ประมาทสุดท้ายคือเราเพราะอะไรเพราะเราประมาท กูจะชมมึงอยู่แล้วชมแต่กูไม่ได้ต่อยดีว่ะจอนกูจะชมอยู่แล้วกูโดน ถ้าเปลี่ยนเป็นยกสี่แพ้เลยไหมแพ้เรียบร้อย เอาไฟหน้าไง ต่อยใคร ช่อฟ้าดวงสมพงษ์ให้เลือกสองคน อยากต่อยใคร อยากชอบใครอยากให้มึงเลือกสิต่อยกูไม่ได้ชกมึงคนชก เอาพี่ก่อนนะ กี่เข็มนี่พี่ดูแล้ว ฮะ
ที
10 กว่าเลยเหรอโอ้โหเดือนหน้าได้ชกป่าวะเนี่ย
เสี่ยครับเมื่อกี้ทางคุณก็บอกว่าอยากให้เสี่ยต่อให้เขาสักกรสองกรได้ไหมครับ
ได้แต่ว่าผมว่ามันชนะไฟนี้มันชนะ
ครับ
ขาดแล้วอ่ะ
ครับ
ก็พลอยวิทยาทำฟอร์มหน่อยมีอีกหลายคนที่ต่อยกับพลอยวิทยาได้
ครับ
ต่อยกับมรดกเพชรก็ต่อยได้เมื่อวานนี้มรดกเพชรกับพลอยวิทยาก็ต่อยได้
ไว้ได้
นะครับส่วนเพชรดำเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูว่าแผลมันต้องนานขนาดไหน
เกิดอะไรขึ้นครับทำไม
ไม่รู้มันเลยผมก็ยังงงเลยไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นอาจจะแบบประมาทอะประมา
พลาดแพ้ ประมาท
ทบทเป็นบทเรียน จะไม่เจ็บตัวก็ต้องให้เป็นเจ็บตัว
แล้วโดนไม้เรียวไหมครับวันนี้
อาจจะต้องมี2 ทีวันนี้2 ทีนะ2 ทีนะต้อง2 ทีนะวันนี้
พี่โบ๊ทอยากให้เจอใครครับช่อฟ้ากับ
ประมาท ถ้าเป็นช่อฟ้ามันก็จะเป็นคู่ดีคนอยากดูใช่ไหมครับ ก็อยากคิดว่าน่าจะเป็นช่อฟ้า
ประมาณวันไหนประมาณไหน
ก็น่าจะ9นะ
9
9 เมษา 9 เมษา 9 เมษามาคุยกับซอเอไปแล้วว่าเขาประสานช่อฟ้า ครับ
ต้องการกี่เข็ม17แล้ว
เอาวันนี้ก็ไม่เต้นโดนหักค่าตัวด้วยไม่เต้นมันไม่เต้นเพราะอะไร นะ ฮะ ไม่มีดีเจ
เดี๋ยวว่าไปกับกองก่อน
อย่างน้อยแหมลูกเด็ดเมื่อเช้าสัมภาษณ์นักข่าว
ว่าไงเข่าลอยจะแค่ว่า
อะไรนะเข่าลอยจระเข้ฟาดหาง
ไม่มีอ่ะทำไมไม่มี ฮะ
นะครับเสี่ยโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับเข้ามาดูลูกน้องนะครับเพชรดำเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับตอนนี้ก็เป็นให้หมอเย็บก่อนนะครับ